ไกลกว่าจังหวัดอื่นครับแม่ฮ่องสอนนะครับ ระยะทางไม่ไกลระยะทางไม่ไกลเท่าไหร่ครับแต่เส้นทางมันลำบากครับจะมีโค้งมีดอยเยอะแยะเลยครับผมท่าทางที่เป็นเอกลักษณ์ของแม่ฮ่องสอนส่วนใหญ่จะเป็นลูกข้างนะครับไปที่ไหนนักกีฬาทั้งหญิงทั้งชายครับเขาจะเก่งครับมีนักกีฬาของเราเนี่ยตอนนี้ติดทีมชาติ3คนนะครับแล้วก็น่าจะเป็นเยอะที่สุดในประเทศไทยครับ ไกลกว่าจังหวัดอื่นครับแม่ฮ่องสอนนะครับ ระยะทางไม่ไกลระยะทางไม่ไกลเท่าไหร่ครับแต่เส้นทางมันลำบากครับจะมีโค้งมีดอยเยอะแยะเลยครับผมครับถือว่าลำบากกว่าจังหวัดอื่นนะครับการเดินทางครับ ของแม่ฮ่องสอนนี่เราจะเตรียมตัวทั้งปีเลยครับครับถือว่าตะกร้อลอดห่วงเนี่ยเป็นกีฬาที่ สร้างชื่อเสียงให้กับแม่ฮ่องสอนโดยตรงเลยนะครับเพราะว่าเราได้เหรียญระดับประเทศมาทุกรูปแบบแล้วครับอย่างชิงถ้วยพระเทพเราได้แชมป์มา3ครั้งนะครับล่าสุดเนี่ยเราก็ได้แชมป์ครับแล้วครั้งนี้เราไปป้องกันแชมป์อีกกีฬานักเรียนนักศึกษาเราก็ได้แชมป์3สมัยติดต่อกันครับล่าสุดเลยนะครับแล้วก็เยาวชนแห่งชาติเราก็ได้เหรียญชิงครับเข้าชิง3ปีติดต่อกันแต่เรายังไม่ได้แชมป์ครับเรารอโอกาสครับ ตอนนี้ครับผมมีน้องๆเข้ามาช่วยครับ 3-4 คนครับซึ่งน้องๆทั้งหมดเนี่ยเขาเป็นผู้ปกครองนักกีฬานะครับก่อนหน้านี้ผมจะทำทีมแค่คนเดียวครับตอนนี้ผมมีน้องๆเข้ามาช่วยผมแล้วก็ช่วยผมได้หลายรูปแบบเลยครับแล้วก็เราก็ซ้อมกันทุกวันนะครับแล้วก็มีวิธีการฝึกของเรานะครับเราก็มีนักกีฬาของเราเนี่ยตอนนี้ ติดทีมชาติ3คนนะครับแล้วก็น่าจะเป็นเยอะที่สุดในประเทศไทยครับ แนวทางของผมมาแล้วครับมันก็น่าจะเป็นสไตล์ของเรานะครับผมเราก็กำหนดรูปแบบของเราเองครับผมครับพยายามจะเน้นพื้นฐานครับพื้นฐานให้แน่นถ้าพื้นฐานดีสักอย่างอ่ะมันก็จะสอนท่าทางอะไรได้ง่ายครับผมครับแล้วท่าทางที่เป็นเอกลักษณ์ของแม่ฮ่องสอนส่วนใหญ่จะเป็นลูกข้างนะครับไปที่ไหนนักกีฬาทั้งหญิงทั้งชายครับเขาจะเก่งครับแล้วก็คราวนี้ถือว่า เป็นความสำเร็จของพวกเราครับทีมหญิงเราก็ได้เหรียญทีมชายเราก็ได้เหรียญตามเป้าหมายที่เราตั้งไว้ทุกอย่างเลยครับเราไม่ได้ฝันถึงเหรียญทองครับครั้งนี้เพราะว่านักกีฬาเราส่วนใหญ่อยู่แค่ม.1 นะครับม.1 4 คนแล้วก็ม.ปลายอีก2 คนครับแค่นั้นครับแต่ตั้งแต่ปีหน้าไปเนี่ยเราเนี่ยมีโอกาสสูงครับที่จะคว้าเหรียญทองเพราะว่าเราซ้อมเด็กทุกวันครับครับไม่มีวันหยุดครับผมครับเราถึงมาถึงจุดนี้ได้ครับ ขอบคุณนะครับสมาคมกีฬาของจังหวัดนะครับ องค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับ เทศบาลของจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับ ทุกส่วนทุกฝ่ายครับให้การสนับสนุนเป็นอย่างดีครับ อย่างเทศบาลก็ให้การสนับสนุนในเรื่องของสถานที่ฝึกซ้อมอบจ.ก็ให้งบประมาณนะครับ เวลาเราไปแข่งต่างจังหวัดเนี่ยครับ ก็ได้งบประมาณจากอบจ.ครับอบจ.สนับสนุนเราดีมากครับ เด็กๆที่ติดทีมชาติก็ส่วนหนึ่งก็มาจากเนี่ยครับ มาจากเทศบาลมาจากอบจ.ครับ แล้วก็ การให้กำลังใจจาก พี่น้องในจังหวัดของเราครับผมครับ